สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่กับเบิ่งข่าวส้มส่องป้าเม้าสบายดี สบายดียามแรงๆเด้อ ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ ทักทายสบายดีพี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยเนาะบ้านเฮาที่ไปอาศัยอยู่ต่างประเทศก็ สบายดีเช่นเดียวกันเด้อ คลิปนี้ สิพาเบิ่งพาส้ม สิพาเบิ่งพาส้มอันหัวเนาะ แล้วละละยังแต่เก็บ เก็บเอาสีเอาสีท่าอัน ลวดที่ที่เสื่อม เคยเถ่าทีมงานไว้ให้บ่าวที่ ที่จริงเป็นงานเคยเถ่าได้ทีมงานให้หมู่ได้เคยเถ่านะ บ่าวที่อยู่อยู่แจหัวผู้ ท่าจนรอบเลยว่าสันมือก่อนนี่ ซอยท่าแต่ด้านหน้า วันนี้ป้าเม้าสิมาสรุปให้ฟังเนาะเคยเว่าหลายคลิปแล้วว่า เบิดเท่าใดป้าเม้าสิสรุปให้ฟัง เพื่อว่า เป็นแนวทางหั้นนะเนาะเพื่อผู้ใดอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดบ้านเฮาก็คือกันหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็มี มีเงินจำนวนหนึ่งที่ป้าเม้าเอามาเฮ็ดแล้วก็เลยอยากอยากเว้าให้ฟังอยากสรุปให้ฟัง เป็นผู้ใหญ่ใจบุญให้ป้าเม้ามาเนาะก็เป็นทั้งเอื้อยแหละเนาะ เอื้อยละไม้ให้ป้าเม้ามาแต่ว่าบ่ได้เอามาให้เฮ็ดหัวดอก ให้ ตั้งแต่ผู้ปี ปีผ่านๆมาผู้ให้ตั้งด้นตั้งนานแล้ว เพิ่นให้มาซื้อแอร์ <laughs> ให้มาซื้อแอร์ว่าซั่น ว่าก็บ่ได้ซื้อแล้วเนาะเพื่อสิไปตกแต่งห้องมันก็ใช้เงินหลาย แต่ป้าเม้าก็เลย เลยตัดสินใจบ่ได้เพราะว่าแอร์นี่ก็ เพื่อเฮาสิติดได้มันก็ต้องตกแต่งห้องอีกใช้เงินหลาย ขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไล่ลบไล่ตาวแหละ ก็เลยเอามาเฮ็ดหัวตัวมันจำเป็นก่อน เพราะว่าเฮาอยากปลูกผักเนาะอยากปลูกผักอยาก อยากปลูกนั่นปลูกนี่มันก็ง่ายเนาะพอเดินมันก็บ่ได้ใหญ่พอปานใด จำนวนเงินที่เอื้อยให้มาน่ะก็ บ่ได้จุบแอร์ดอกแต่เพิ่นว่าให้เติมเอาเนาะเอื้อยละไม้ทั้งเยอรมันเพิ่นให้มา หนึ่งหมื่นบาทตั้งแต่ปีผ่านๆมา หนึ่งหมื่นบาทป้าเม้าก็เก็บไว้ ให้มาตั้งแต่ก่อนนั้นก่อนนาทีเช้าแพงสิออกรถอีกได้ ให้มาตั้งดนแล้วเนาะ ป้าเม้าก็เก็บไว้อยู่ ก็ เลยตัดสินใจเอามาเฮ็ดหัว ก็ที่แรกก็สิว่าสิบ่สิบ่เอามาใส่ดอกสิเก็บไว้ก่อนแต่ที่นี่แหละเฮาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหัวมันสิใช้งบหลายปานใดพอเฮ็ดไปเฮ็ดไปมันก็ใช้หลายเนาะใช้หลายพอสมควร นี่ป้าเม้าสิ สรุปให้ฟังเนาะ ทั้งเบิดที่แล้วหัวนี่ แล้วหัวกับเทเทเทพื้นกันเปื้อนนี่นะ เบิดอยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบบาท สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบบาทเนาะ และ ค่าอุปกรณ์นี่มีแต่ซื้ออุปกรณ์นะเบิดสองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบบาท ซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนาะที่มาเฮ็ดนี่ทั้ง หินทั้งทรายทั้งเหล็กอื่นๆทั้งอิฐบล็อกหลายๆอันหลายๆแนวเนาะ อุปกรณ์เว้ารวมเนาะ ค่าสร้างนี่ ค่าสร้างนะแปดพันสอง เฉพาะค่าสร้างนะแปดพันสองร้อยบาทเนาะเว้าเป็นเงินบาทเด้อ อ่าค่าเครื่องดื่ม สามร้อยหกสิบบาทมีแต่ค่าเครื่องดื่มเนาะค่ากับข้าวกับปลาบ่ได้บ่ได้รวม มีแต่ค่าเครื่องดื่มรวมยอดทั้งเบิด สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบบาท ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเอื้อยเด้อเอื้อยละม้ายทั้งเยอรมันเนาะที่ให้เงินมา และป้าเมาเองก็ได้ตัดสินใจเอาไปเฮ็ดเฮ็ดหัวเอื้อยเฮ็ดหัวเนาะ เอามาตื่มใส่กัน คันแม่นมันพอก็สิเก็บไว้อันคือเอื้อยว่าแหละเนาะบ่อากาศมันร้อนเลย อากาศมันร้อนแห้งเลยเอื้อยเพิ่น เพิ่นคิดอีต้นหั่นนะพอหน้าร้อนมาเลยป้าเมาสิตาบวมมันนอนยากนะเดือนเดือน เดือนเมษาเดือนช่วงช่วงสองเดือนนี่แหละ เพิ่นก็เลยให้เงินมาให้ติดแอร์ แต่ป้าเมาก็เฮ็ดบ่ได้เพราะมันก็ใส่งบหลายหั้นนะ เห็นเขาตกแต่งห้องมาแล้วมันก็ใส่หลายสมควรผู้ที่เขาเฮ็ดมาก่อนนะ บัดนี้มันก็ บ่บ่บ่จำเป็นหั้นนะสำหรับคนเฮาบ่มีหั้นนะ มันก็บ่จำเป็นคิดว่าหัวนี่จำเป็นกลัว ก็เลยเอามาเฮ็ดหัว ก็ขอบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อขอให้บุญค้ำนำสู้ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะพร้อมทั้งอ้ายพร้อมเอื้อยพร้อมเบิดครอบครัวแหละเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง แล้วก็ขอขอบพระคุณทั้ง เอฟ ซี ทุกคนท่านผู้ชมทุกคนทั้งท่านยิ่งท่านชายเนาะ ที่ให้การสนับสนุนเขาเบิ่งเขาส้มซ่องป้าเมาเนาะพอให้มี รายได้หั่นแหละเนาะพอได้มาจุนเจือในครอบครัว วันนี้ป้าเมาก็สิ อัปเดตให้เบิ่ง รอบๆให้เบิ่งรอบๆหัวเลยเนาะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนได้อพี่น้องให้รวยๆทุกคนให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะเบิ่งส่องป้าเมา เอาสิพาเบิ่งเนาะบัดนี้ จะพามาชมทางนี้
สบายดีไหมพี่น้อง
สบายดีทางกระป๋องสีเลยเหรอ
มันว่างบ่ได้ <laughs> กำลังทาส
เหือแต่เหือแต้นเปล่าที่ เหนื่อยไหีม
เมื่อยอยู่ครับ
เหนื่อยไหมจ๊ะ
เมื่อยอยู่ครับ
อันนี้ทำไมมันไม่ค่อยจะแน่นเลย
มันห่าง
เออคันแม่นจะเสียบเลขไว้นี่ดี เสียบเลขไว้ก่อนอีกแล้วก็เสื่อมโอ้ยลืมเนาะ ลืมให้เจ้าเสียบเลขไว้ สัมพ่อภายนอกถ่วงอยู่อะไรบ่
แม่นอยู่ตอนก่อนนะ
เราอะคือคือบ่เสียบเลขไว้เราอะ
เสียบเล็กไว้มันก็เอาเอาฮักมานี่เลย
แมนเฮาก็สิได้ล็อกไว้หมองนี้นี่มันสิแน่นเนาะ
แม่น
คันสั้นก็เสียบไว้อันตรงข้างเสาก็ได้เนาะ มันสิได้ล็อกเข้ากับเสาเลย
เอาสวรรค์มาแท่งก็ได้
ทาสีก็บ่ได้ปิดปากได้ บ่เหม็นติ
มันก็บ่แม่นธรรมดาอยู่
อ้าวป้าเมาว่าสิพาข่อยเบิ่งหัวไปมาเบิ่งผู้บ่าวเจ้านี่ติ พัดสีว่าได้เนาะ อ้าวพาเบิ่งหัวดีกว่า พาเบิ่งหัวก็เด้อบ่าวที่เด้อ บ่าวที่ก็สิได้ยินแหละเนาะป้าเมาสรุปให้ฟัง ก็มีเงินเอื้อยละไม้นำแหละป้าเมาจึงได้หัว เอื้อยใหญ่ใจดีใจบุญฮะ ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงเด้อเด้อพิเศษพิเศษเนาะ หนึ่งหมื่นบาทเอื้อยหายมาตั้งดนตั้งนานแล้ว เอามาใส่ประโยชน์เลยเงินหนึ่งหมื่นบาทเกี่ยงงับหับ เห็ดหัว อ่ะเนาะบัดนี้ป้าเมาจะพาเบิ่งพาส้มตั้งแต่ ตั้งแต่ขางเฮือนอะไรพี่ไปทั้งทิศตะเวนตกเนาะ กับเห็ดเห็ดช่วงนี้มันบ่หลาย กับอุปกรณ์ต่างๆป้าเมาก็บ่ได้คิดว่ามันสิเบิดหลายปานนี้เด้ จังว่าได้เอาเงินจำนวนที่เอื้อยให้มามาใส่เนาะ มาใส่ให้เป็นประโยชน์ซะ กับอด <laughs> อดได้แอร์เลย <laughs> เฮ้อ โอ้ยยังมันยังบ่สุกลูก เมาข้างพี่เมาข้างพี่ อันนี้เป็นด้านหน้า มันมันบริเวณเดินมันก็บกว้าง ก็ประมาณสิ อันนี้เห็ดแบบประหยัดสุดเลยได้เนาะเบาที่เนาะ เป็นตาข่ายนี่ถือสุดแล้ว ตะกะเล็กก็ใส่เส้นน้อย ประหยัดสุดแล้วเคยถามว่า คันเล็กเส้นใหญ่มันก็สิราคาแพง อันส่วนที่อิฐบล็อกนี่อันมี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่าให้สาบ กับบ่ทันได้สาบเนาะพอดีกะ คันสาบก็แม่นบ่พอเบิดงบเนาะเบาที่ทรายน้อยเดียวเนาะ ต้องต้องใส่อัน ทรายใส่ปูนแล้วก็ กาสร้างอีกเด้ กาใส่งบไปอีกป้าเมาก็เลยหยุดก่อนเพราะมันเบิดหลายเลยเด้ เบิดหลายเบิดงบเพราะมันนะ คันมีงบก็สิต่ออยู่อันนี้เบิดแล้วเนาะเบิดงบ ปัดเฮาสิ เตรียมเห็ดไห้เห็ดหน้าอีกเด้ นี่ก็เป็นด้าน ทิศตะเวนออกนี่สิยาวแน่ทิศตะเวนออก ว่าสิพาเลาะด้านในเนาะบัดนี้ เหนื่อยไหมจ้า ใกล้จะเสร็จแล้ว
ยาง
นี่ดิอันต้องท่าแถวนี้ดิ
ข้างในก็ครับทั้งพี่กับตัวที่ซื้อตัวที่เคยเถาเสื้อใหม่บ่ทันได้
อืมโอ้ อันนี้เบิ่งพาเลาะด้านในเนาะ อันค่าสร้างนี่ สิแบ่งเป็น ป้าเมาเว้ารวมเบิดเนาะเผื่อเผื่อว่าฟังง่ายป้าเมาเว้ารวมกันเบิดทั้งเทพื้นทั้งงาน ทั้งเห็ดเล็กทั้ง แม่นเบิดทุกอย่างอะไรเนาะแปด แปดพันสองนะเนาะเพราะว่า เคยเฒ่าเพิ่นก็บ่ได้เอาแพงมาเฮ็ดให้ป้าเพิ่นว่า เฮ็ดให้ป้าก็เลยราคาย่อมเยาหั้นนะ นี่อันนี้ก็ เลาะมาเลาะมาทางพี่แหละ ประตูก็สิพิเศษแน่ ประตูนี่ก็ใส่ก้อนเอา อันนี้ทั้งทั้งออกไปทางเฮือนปะนวล มาทางหลังบ้าน หลังบ้านก็ ผักบุ้งกำลังแตกเนาะ มาทางหลัง ติดกับปะนวล อันนี้ให้เบิ่งตามที่ดินแล้วก็มี ทั้งเฮือนฐานนะ ทั้งมีทั้งพี่มีเฮือนฐานอันนี้ก็มีประตูหลัง ประตูหลังนี่มีสองอัน ข้างตะเวนออกทิศตะเวนออกกับทิศตะเวนตก เพราะว่าจงไว้บัดเวลาเฮาไปดูแลผาเฮือนนะ ยันปวกยันยังขึ้นแล้วจงไว้นะ อันนี้เป็นแผงตัน กำแพงนี่เนาะเป็นเป็นเป็นตันผาทางนี้ เพราะว่าเป็นยังจังเห็ดตันมันดินทางพี่มันสูง ก็เลยเห็ดตันทางนี้เนาะ เป็นด้านหลังศอกหลีก ใส่เวลาโดนนานเติบเนาะ ใส่เวลาเฮิงเติบ อันนี้ขั้นเฮาจ้างสร้างใหญ่เขามันก็สิใส่เงินหลายกว่านี้ได้ อันนี้เฮาแบบใส่น้องเคยเจ้าของเนาะเคยเฒ่า แล้วก็เบาที่ มีคนสนใจ เอฟ ซี สนใจว่า อันป้าเมาจ่ายค่าแห้งเบาที่อยู่บ่หรือว่าจีบซื่อๆแล้วบ่ให้ค่าแห้ง <laughs> บ่เบาที่ ถามถามใด
ถือว่า
กระจายเลยเนาะเห็นว่ากะ
แม่น
จ่ายแต่ว่าจ่ายไม่แพงนะ <laughs> เงียบ <laughs> จ่ายแต่จ่ายไม่แพง เติมน้ำมันอีกดิ
ว่ามันก็ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่ โอ้ ป้าเหลนสี บอกที่เหลนสีเหมือน ขำเลย เอาคลิปนี้กันยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะป้าเมาจะขอจบไว้สำนีก่อนเด้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปอีกต่อไป ขออวยใส่ให้พรเนาะทั้งเอื้อยละไม้พร้อมด้วยครอบครัว และก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนเนาะทั้งท่านหญิงท่านชายพี่ป้าน้าอาคุณตาคุณยาย ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายผู้อยู่ต่างประเทศคุณพ่อคุณแม่ จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อเบิดสุขุสุขคน ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นและก็สมปรารถนาทุกคนทุกท่าน สบายดี
สบายดี